สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลย คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่บ่อนทำลายคุณต้องได้พบสิ่งนี้ ก่อนอื่น เรามา เช็คดูก่อนว่า คนที่บ่อนทำลายคุณนะเขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะครับ อ่ะ ไพ่ใต้สำรับ จากการทำคลิปครั้งที่แล้วนะ เสี่ยงชีวิต ถ้าดีก็ดีไป ถ้าพลาดขึ้นมาตายนะครับ มา คนที่ เขาบ่อนทำลายคุณ เขา อยากจะขัดขวาง การทำตัวเองให้ดีขึ้นของคุณ อยากจะขัดขวาง การพัฒนาการทำชีวิตให้มันก้าวหน้าของคุณ ขัดขวางการเติบโตในสายงานในอาชีพของคุณ เขาขัดขวางการ ฟื้นตัว เขาไม่อยากเห็นคุณฟื้นคืนกลับมาดี เขาไม่อยากเห็นคุณ เยียวยา สิ่งที่ขาดหายให้กับชีวิตคุณได้ คืออยากเห็นคุณเสีย อยากเห็นคุณล้ม อยากเห็นคุณเจ็บนะครับ ไม่อยากเห็นคุณกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดไว้นะครับ เขาไม่อยากเห็นคุณเด่นดังไปกว่านี้นะครับ หรือถ้าคุณ มีแววที่จะเด่นดังที่จะประสบความสำเร็จที่จะปัง เขาพยายามจะสกัดกั้นอยู่นะครับ พยายามจะเบรกอยู่นะ เขาพยายามบั่นทอนกำลังใจ พยายามจะ ตัด เชื้อเพลิง ในใจคุณ ทำไงก็ได้ให้คุณไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีแรงใจไปต่อ เห็นคุณท้อได้ยิ่งดีนะครับ เขารู้ว่า ถ้าข้างในคุณน่ะมันหมดแรง คุณก็ไปได้ยาก ไม่อยากให้คุณสมหวังเรื่องความรักแล้วหนึ่ง ไม่อยากให้คุณได้ทำในสิ่งที่รักแล้วหนึ่ง ไม่อยากให้คุณสมหวัง ไม่อยากให้คุณสำเร็จ นะครับ นี่แหละ เบื้องหลัง ของเขา ที่พยายามจะบ่อนทำลายคุณนะครับ ขัดขวางเนาะมาเป็นแนวขัดขวางไม่อยากให้คุณได้ดีเนาะ มัน ไม่ได้บอกว่าเขารู้สึกยังไงนะ มันไม่สำคัญเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไงเบื้องหลัง ของพฤติกรรมที่ไม่อยากให้คุณได้ดี ไม่อยากเห็นคุณก้าวหน้าไปกว่านี้ไม่อยากเห็นคุณดีขึ้นกว่านี้ ไม่อยากเห็นคุณกลับมาดี ฟื้นฟูกลับมาดีเหมือนเดิมอยากให้คุณล้มก็ล้มไปเลยไม่อยากให้คุณกลับมาดีได้ ไม่อยากให้คุณน่ะ โดดเด่น ไม่อยากให้คุณน่ะมีแรงใจไปต่อไม่อยากให้คุณน่ะสมหวังกับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ต้องไปถามหาเหตุผลนะครับ มันมีหลายเหตุผลซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอก คนที่ ไม่หวังดีกับเราก็คือไม่หวังดีกับเรา นะครับไม่ต้องไปสนใจ เขาทำอะไรก็ นั่นแหละ ให้มันได้ไปเก็บเขานะครับ เราเน่ะ โฟกัสที่เป้าหมายของเราดีกว่า นะครับ มาเรามาดูกันว่า คนที่บ่อนทำลายคุณด้วยวิธีต่างๆเหล่านี้ด้วยจุดประสงค์ต่างๆเหล่านี้นะครับ เขาจะต้องได้พบเจออะไร เดี๋ยวเขาจะถูกจับตามอง เขาจะอยู่ไม่สุขละ เขาจะต้องอยู่แบบ ระหวาดระแวงนะครับ สิ่งที่เขาแอบทำอยู่เนี่ย สิ่งที่เขาแอบทำแอบบ่อนทำลายคุณเนี่ย เขาจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวงว่าเอ๊ะมีคนรู้หรือเปล่าเนี่ย มีคนจ้องจะเล่นเขาบ้างหรือเปล่ามีคนรู้ทันเขาบ้างหรือเปล่าเขาจะอยู่แบบหวาดระแวงนะครับเขาจะ ระแวงตลอดเวลาว่ามีคนมองมีคนรู้ทันมีคน จับจ้องเขาหรือเปล่า มีคนเพ่งเล็งเขาหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เขาพยายามบ่อนทำลายคุณด้วย mindset เหล่านี้เนาะด้วยจุดประสงค์เหล่านี้นะ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาจะได้พบได้เจอคือเขานั่นแหละคือคนที่จะต้องลำบาก เขานั่นแหละคือคนที่จะต้องเสียเปรียบ เขานั่นแหละที่จะต้องถูกหลอกถูกโกงเสียผลประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเขาจะถูกจัดการนะครับ เป็นได้ทั้งตัวเขานะถูกคุณนะจัดการ หรือ เป็นได้ทั้งสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่เนี่ยมันถูกแก้ ถูกจัดการ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลสิ่งที่พยายามบ่อนทำลายคุณเนี่ย เป็นได้ทั้งตัวเขาเองโดนจัดการ หรือ แผนการหรือสิ่งที่เขาลงมือทำเนี่ยแหละถูกจัดการถูกแก้นะครับ โอ้ เขาไม่อยากเห็นคุณกลับมาดี เขาอยากเห็นคุณล้มแล้วล้มเลยเสียแล้วเสียเลยไม่อยากให้กลับมาดีได้นะครับ ไม่อยากเห็นคุณก้าวหน้าไปกว่านี้นะครับ ไม่อยากเห็นคุณโดดเด่นไม่อยากเห็นคุณมีแรงกระตุ้นไม่อยากเห็นคุณสมหวังมีความสุข โอ้ เขาจะได้พบเจอว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ คุณน่ะ ดีลูกเดียวเลย ไปทางร้ายไปทางกลางๆไปถึงแย่ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะดีอย่างเดียวเลยนะครับ จะกลับมาดีอย่างเดียวเลย หรือถ้าดีอยู่แล้วดีกว่านี้อีกนะครับ ในทุกๆด้านเลยนะ ชีวิตการงานการเงินความรักนะครับ อะไรที่กำลังพัฒนาอยู่ล่ะอะไรที่กำลังลุ้นกำลังทำกำลังสร้างอยู่อะไรที่เคยล้มไปเดี๋ยวจะกลับมาดีนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่ใช่กรณีที่ว่าคุณไปเปิดร้าน ในทำเลที่ ไม่ดีแล้วหวังจะให้มันขายดีอันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ กลับมาดีมันต้องมาจากการแก้ปัญหาด้วยนะครับมันต้องมาจากการแก้ปัญหา ตามเหตุปัจจัยของมันด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณพลาดไปเปิดร้านในทำเลที่มันไม่ดีแล้วก็จะทู่ซี้แล้วก็คิดว่าดวงดีเดี๋ยวกลับมาดีแล้วก็ ไม่ยอมจัดการอะไรสักอย่างอันนี้ไม่ใช่นะ เคสเนี้ยถ้าคุณไปเปิดร้านที่ทำเลไม่ดียังไงยังไงมันก็ ขายไม่ได้นะครับ นะ จะกลับมาดีได้เนี่ยมันต้องแก้ปัญหาก่อนนะครับคุณต้องจัดการตามเหตุปัจจัยของมันก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ลงมืออะไรนะครับเคสนี้กลับมาดีได้แต่ต้องลงมือด้วยนะครับ พยายามด้วยจะเป็นกำลังใจให้นะครับ ดวงมาแล้วนะครับ โอ้โห คุณสู้ไม่ถอยคุณไม่ยอมแพ้นะครับ ล้มแล้วล้มเลยไม่กลับมาโอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับไม่ยอมแพ้ด้วยแล้วก็ดวงก็ดีซะด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยจริงๆนะครับสุดยอดนะ อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะครับเดี๋ยวสิ่งที่ คนที่บ่อนทำลายคุณจะต้องได้พบเจอนะครับ เขาจะได้พบเจอกับความหวาดระแวงว่ามีใคร จับจ้องเขาอยู่หรือเปล่ามีใครรู้ทันเขาอยู่หรือเปล่ามีใครเพ่งเล็งเขาอยู่หรือเปล่านะครับอยู่แรงหวาดระแวงนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ เห็นว่าเขาจะต้องพบกับความเสียเปรียบเสียผลประโยชน์ ลำบากเองนะครับ เขาน่ะ จะถูกจัดการนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองที่ถูกจัดการหรือสิ่งที่เขากระทำอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะถูกจัดการจะถูกแก้นะครับ ในสิ่งที่ เขา คิดจะบ่อนทำลายคุณให้ล้มแล้วล้มเลยเนี่ยมันจะไม่ล้มแล้วล้มเลยนะครับเดี๋ยวคุณจะกลับมาดีและคุณก็จะสู้ไม่ถอยด้วยนะ ไม่ยอมแพ้ อยากให้หมดกำลังใจเหรอไม่ยอมแพ้นะครับสู้ไม่ถอยนะครับ มา เรารู้แล้ว ว่า เขาที่บ่อนทำลายคุณน่ะ จะต้อง ได้พบเจออะไรนะครับ ทีนี้เรามา คำแนะนำก็ได้คำอวยพรก็ได้นะครับจากไพ่ แบกไปเถอะนะครับ เดี๋ยวแบกไปก่อนนะครับ สู้แบกไปก่อน โอ้โห ดีทุกอย่างดีทุกอย่าง อ่ะเป็นคำแนะนำนะครับ เป็นคำแนะนำ ให้คุณนะครับคลิปนี้แต่ว่าเป็นคำแนะนำ แล้วก็บอกใบ้ปลายทางให้คุณด้วยนะ ตอนนี้สิ่งที่กำลังแบกสิ่งที่กำลังสู้อยู่สู้ไปเลยนะครับ ทำให้มันลุล่วงไปนะครับ ไม่ได้ สู้อยู่คนเดียวหรอกนะครับถ้าไม่มีมนุษย์ช่วยคุณก็มี สิ่งที่มองไม่เห็นเห็นความพยายามของคุณแล้วก็เอาใจช่วยคุณอยู่นะครับ ทุกอย่างที่ทำเดี๋ยวมันจะสมปรารถนาทุกอย่างเลยดีทุกอย่างสมปรารถนาทุกอย่างนะครับ พระลักษมีเนาะพระแม่ลักษมี คืออะไรบ้างล่ะประทานสิ่งดีๆได้ทุกอย่างนั่นแหละครับ เรียนรู้ให้มากนะครับ เรียนรู้ให้เยอะๆเรียนรู้ให้มากนะครับอะไรที่ยังขาดอยู่ก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวสิ่งที่แบกสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างเลยนั่นแหละเรียนรู้ให้มากศึกษาให้มากนะครับ นี่เป็นคำแนะนำที่แอบบอกปลายทางให้คุณว่าทุกอย่างมันจะดีนะครับสุดยอดเลยนะครับชื่นใจแทนคุณจริงๆนะครับ ไม่ต้องสนใจแล้วนะไม่ต้องไปสนใจแล้วเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าคนที่บ่อนทำลายคุณนะเขาจะต้องได้เจออะไรนะครับซึ่งทำอะไรคุณไม่ได้นะครับดูจากหน้าไพ่นี่ก็รู้แล้วว่าขัดขวางคุณไม่ได้นะเขาพยายามจะขวางคุณไม่ให้คุณดีขึ้นไม่ให้คุณสมหวังแต่จากหน้าไพ่ที่เห็นนี่ก็ คุณก็จะกลับมาดีแล้วก็คุณสู้ไม่ถอยด้วยนะครับ คนที่สู้ไม่ถอยและคนที่ศึกษาอยู่ตลอดสู้ไม่ถอยไม่ยอมแพ้อะไร แบบเนี้ย ปลายทางของคุณก็ สำเร็จทุกอย่างดีทุกอย่างอย่างที่พระแม่ลักษมีเขาได้ขึ้นมาให้คุณนี่แหละครับ คีย์สำคัญคือศึกษาให้มากนะครับลงมือทำ อย่างเต็มที่แบบนี้แหละดีแล้วทำต่อไปนะครับถ้ายังขาดยังเหลืออะไรศึกษาให้มากขึ้นนะครับ แล้วทำต่อไปนะครับ สุดยอด ยินดีกับคุณจริงๆนะแต่ คุณต้องลงมือทำนะ ดวงดีขนาดนี้แล้วจะมาเลิกกลางคันไม่ได้นะครับ ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ สู้เขาเป็นกำลังใจให้ นี่ ถ้าบอกว่ามองหาใครไม่เห็นอย่างน้อยต้นเป็นคนที่อ่านไพ่แล้วต้นก็ให้กำลังใจคุณด้วยนะครับ ก็มีต้นเนี่ยแหละให้กำลังใจคุณด้วย ถ้าคุณมองไม่เห็นใครนะ ที่เป็นมนุษย์นะ มีต้นคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ทำในสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าอยากให้มันสำเร็จ ถ้าอยากให้โชคเข้าข้างนะ ก็ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ รักษาศีลทำบุญทำกุศลตามศาสนาของคุณนะครับ ถ้าศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ทำตาม แบบของศาสนาคุณนะครับ ถ้าเป็นคนพุทธก็ ถ้าช่วงนี้ไม่มีตัง ไปไหนไม่ได้เลยหนักกลับมาจากงานก็เหนื่อยแล้วอานาปานสติช่วยคุณได้นะครับ ไม่ต้องได้ลงทุนอะไรเลยนะครับอานาปานสติเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องได้ลงทุนไม่ต้องได้ซื้อของอะไรทั้งนั้นนะครับ ทำได้เลย สร้างบุญกุศลเองด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาเนาะ เน้นตัวเองเนาะเน้นตัวเอง เน้นตัวเองก็อย่าเบียดเบียน แล้วก็อย่าให้มันผิดกฎหมายนะครับ สู้เพื่อตัวเองทำให้ชีวิต ตัวเองดีขึ้นนะครับ ที่เหลือคุณก็เดินทางสะดวกแล้วแหละนะครับ ไป มาจนถึงตรงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับ ทุกการรับชมโฆษณาทุกการกด Super Thanks ให้ตนนะครับอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานของตนนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะแล้วก็ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตให้เป็นวิทยาทาน ทุกคอมเมนต์ที่มาบทเรื่องราวที่เพิ่งเจอให้ได้ฟังกันนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ